อ๋อชมต่อนะครับ เขาเรียก อะไร เฮ้ยเขาเรียกอะไรวะที่ตรงเนี้ยลืมเยอะ ฮะ วัดเขาวงคีรีเหรอ ชมคลิปกันต่อนะครับเริ่มต้นใหม่ เขาเรียกอะไรวัดอะไรนะ
เขาวังอุทยานเขาวัง
อุทยานเขาวัง และอีกชื่อชื่ออะไรคีรีวะ
เขาคีรีวงศ์
เขาคีรีวงศ์ อ๋อ เป็นสถานที่เก่าแก่ครับ
ถ้าตัวเองไม่รู้หรอกต้นลั่นทมยังเก่าเลย
ไหนต้นทมเก่า
นี่ ดูต้นหนุ่มๆ ต้นลั่นทมต้นขนาดนี้ไม่เก่าไปไหน
เหรอ ต้นทมเก่า
ฉันเคยเห็นต้นลั่นทมมันเอ้ยต้นลีลาวดี
ต้นลีลาวดี นี่ก็เก่าเนี่ย ขี้ตะไคร้สีออกสีเงินเลย เก่า นั่นก็โบสถ์เก่า
หืม
ตั้งแต่สมัยร.4
ใช่ป่ะสมัยร.4เหรอเขาบอกอะ
บังล็อกดี
วังร.4ใช่ไหม วังรัชกาลที่ 4
แต่อันนี้เขาทาสีใหม่ไง
ทาสีใหม่น้องเนาะ
ทาสีใหม่
อ๋อ เข้าทางไหน ห้ามเข้า
ประตูดำเนินทาง สวรรค์เหรอ
อืม
อันนี้ห้ามเข้า
ห้ามเข้า
อันนี้เข้าได้
สวย เหมือนวังเก่า วัดเขาวังเพชรบุรี
นี่เขาห้ามถ่ายรูปเหรอ
เขาห้ามถ่ายรูปเหรอ
ไม่ได้
ถ่ายได้นิดนึงนะห้ามถ่ายรูปเห็นไหม
เขาห้ามข้างใน
ถ่ายข้างในข้างนอกถ่ายได้ไหม
ข้างในไม่ให้เข้าอยู่แล้ว
มีอะไร แบบมีพระไหม
มีวิว
มีบิวเหรอ
แล้วรัชกาลที่ 4อยู่ตรงไหนที่เขาวาง
ก็ห้องแรกไงครับห้องแรกที่เราถอดรองเท้าขึ้นไปห้องประตู
อ๋อ
ที่เราต้องถอดรองเท้า
นู่นนะพระ
อันนี้ขึ้นไปเขาก็ไม่ให้เข้าปะ
อันนี้ไม่ให้เข้าข้างในครับ
แม่ดูป้ายดิวัดพระแก้วน้อยน่ะเห็นไหม พระธาตุจอมเพชรน่ะ
ไม่เขาไม่ใช่
โอเคเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ ลงคลิปไม่ให้ถ่าย ลงไม่ได้ครับ เข้าไป แต่วิวสวยนั่นน่ะเจดีย์นั่นสวยครับนั่นแม่
พระธาตุจอมเพชรพ่อ
อ๋อ
เอามานี่ เดินนู่นนู่น
เห็นไหม สวยอ่ะ เจดีย์เก่า
แต่ตอนที่เราไปนี้แม่
ใช่นี่พระธาตุจอมเพชรไป
เดี๋ยวขึ้นนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยลงนู่น
โอ้ยจะเดินแล้วมันแค่เดินอ้อมไม่ถึง
อ๋อไม่ใช่ ใช่เหรอ
ใช่นี่ไงไปพระธาตุ
แม่
มีแค่วิวไม่ใช่เหรอ
ถ่ายวิวไว้สิแม่ วิวถ่ายรูปตรงนี้ เขาไม่ให้เข้าข้างในครับไม่ให้ถ่ายรูป วิวสวยมาก แต่อาจจะไม่ค่อยแจ่มนะ อาจจะไม่ค่อยแจ่ม แม่มีทางลงนี่แม่ ทางลงทางนี้ได้ ทางลงนี้ได้ อาจจะไม่ค่อยแจ่มหน่อยครับ เพราะแสงแดด อาจจะไม่ค่อยแจ่มนะครับ ของวังรัชกาลที่ 4ในวังเขาไม่ให้ถ่ายรูป ดูวิวแล้วกันนะครับ วิวสวยมาก หอชัชวาลหอชมวิว หอชัชวาลหอชมวิวครับ วิวสวยมาก แต่เขาไม่ให้เข้าดูข้างใน ได้แต่ดูข้างนอกนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเขาถ่าย นั่นกัน ย้อนแสงครับ ที่ย้อนแสงโอ้ย ประตู ขาสั่น ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ